ต้องการเป็นเจ้าของรางวัลที่สำคัญและมีคุณค่าก็ต้องมีการเตรียมตัวอย่างดี ทั้งในด้านความสามารถและการเตรียมตัวให้เหมาะสมกับการรับรางวัลแต่ในงานประกาศรางวัล TikTok Awards Thailand ที่ผ่านมาก็เกิดปัญหาที่ไม่ควรเกิดขึ้นทำให้เกิดความเสียหายต่อสถานะของงานและทีมงานทำให้เกิดความไม่พอใจและความเสียใจในส่วนใหญ่ของผู้ชมที่มาชมงานและเป็นการเผชิญกับความเป็นอยู่ของสังคมในปัจจุบันที่ยังมีการแยกแยะและขัดแย้งระหว่างเพศที่ไม่ควรเกิดขึ้น ในงานประกาศรางวัล TikTok Awards Thailand ที่เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนทีมงานได้ให้ศิลปินหญิงลงไปนั่งคุกเข่าที่พื้นแต่ผู้ชายก็ยืนอยู่ด้านหลังโพสท่าอย่างสบายๆทำให้เกิดความไม่เหมาะสม และไม่เหมาะสมในสายตาแฟนๆและผู้ชมทั้งหลายทำให้เกิดความไม่พอใจและความเสียใจในส่วนใหญ่ทำให้เกิดความเสียหายต่อสถานะของงานและทีมงาน คลิปวิดีโอที่แสดงภาพการจัดงานนี้ได้เป็นประเด็นร้อนแรงบนโซเชียลมีเดียทำให้เกิดการวิจารณ์และความไม่พอใจจากผู้ชมทั้งในและต่างชาติที่เห็นว่าการจัดงานนี้ไม่เหมาะสม และไม่เหมาะสมทำให้เกิดความไม่เหมาะสมในสายตาของผู้ชมทั้งหลาย เหตุใดถึงให้ศิลปินหญิงนั่งที่พื้นคือคำถามที่ผู้ชมต่างชาติและผู้ชมในแวดวงศิลปินได้เข้ามาถามกันอย่างดุเดือด ทำให้เกิดความเสียหายต่อสถานะของงานและทีมงานทำให้เกิดความไม่พอใจและความเสียใจในส่วนใหญ่ของผู้ชมที่มาชมงาน แต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือการที่ผู้ชายต่างพากันยืนอยู่ด้านหลังโพสท่าอย่างสบายๆไม่มีใครคัดค้านหรือแสดงความเป็นสุภาพบุรุษทำให้เกิดความไม่เหมาะสม และไม่เหมาะสมในสายตาของผู้ชมทั้งหลาย พระเจ้านี่มันปี สองพันยี่สิบห้า ผู้ชายด้านหลังยืนล้วงกระเป๋าดูผู้หญิงด้านหน้าคุกเข่ากับพื้นในชุดกระโปรงและรองเท้าส้นสูงไม่มีใครสักคนพูดอะไรคือคำถามที่ผู้ชมต่างชาติได้เข้ามาถามกันอย่างดุเดือด ทำให้เกิดความไม่พอใจและความเสียใจในส่วนใหญ่ของผู้ชมที่มาชมงาน ไม่มีผู้ชายคนไหนสักคนลงมานั่งคุกเข่า เพื่อให้ผู้หญิงขึ้นไปยืนเลยเหรอ มันน่าเหลือเชื่อมากไม่คิดว่ามันแปลกๆเหรอคือคำถามที่ผู้ชมได้เข้ามาถามกันอย่างดุเดือด ทำให้เกิดความไม่พอใจและความเสียใจในส่วนใหญ่ของผู้ชมที่มาชมงาน มันได้เกี่ยวกับเพศ แต่มันเป็นเรื่องของการตระหนักรู้และเคารพกัน เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงใส่ชุดที่ไม่สะดวก แต่ผู้ชายกลับปล่อยให้พวกเธอคุกเข่าลงไปเช่นนั้น มันแสดงให้เห็นถึงพื้นฐานจิตใจของมนุษย์คือคำถามที่ผู้ชมได้เข้ามาถามกันอย่างดุเดือด ทำให้เกิดความไม่พอใจและความเสียใจในส่วนใหญ่ของผู้ชมที่มาชมงาน พูดง่ายๆคือใส่กางเกงสะดวกกว่าที่จะลงไปนั่งมากกว่าชุดกระโปรง แต่พวกเขามากกว่าสิบคนดูเหมือนว่าจะคิดไม่ได้แม้แต่คนเดียวคือคำถามที่ผู้ชมได้เข้ามาถามกันอย่างดุเดือด ทำให้เกิดความไม่พอใจและความเสียใจในส่วนใหญ่ของผู้ชมที่มาชมงาน เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความเสียหายต่อสถานะของงานและทีมงานทำให้เกิดความไม่พอใจและความเสียใจในส่วนใหญ่ของผู้ชมที่มาชมงานทำให้เกิดความเสียหายต่อสถานะของงานและทีมงานทำให้เกิดความไม่พอใจและความเสียใจในส่วนใหญ่ของผู้ชมที่มาชมงาน แต่ที่น่าสงสารคือการที่ศิลปินหญิง ต้องลงไปนั่งคุกเข่าที่พื้นแต่ผู้ชาย ก็ยืนอยู่ด้านหลังโพสท่าอย่างสบายๆทำให้เกิดความไม่เหมาะสม และไม่เหมาะสมในสายตาของผู้ชมทั้งหลายทำให้เกิดความไม่พอใจ และความเสียใจในส่วนใหญ่ของผู้ชมที่มาชมงาน ความเป็นอยู่ของสังคมในปัจจุบันที่ยังมีการแยกแยะและขัดแย้งระหว่างเพศที่ไม่ควรเกิดขึ้นทำให้เกิดความไม่เหมาะสม และไม่เหมาะสม ในสายตาของผู้ชมทั้งหลายทำให้เกิดความไม่พอใจ และความเสียใจในส่วนใหญ่ของผู้ชมที่มาชมงาน เหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นได้ชัดว่าการตระหนักรู้และเคารพกันมีความสำคัญมากเพื่อสร้างสังคมที่ดี เป็นอยู่ในทางที่เหมาะสมทำให้เราเห็นได้ชัดว่าการตระหนักรู้และเคารพกันมีความสำคัญมากเพื่อสร้างสังคมที่ดีและเป็นอยู่ในทางที่เหมาะสม คำถามที่เหลืออยู่คือทีมงานจะทำอย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหานี้ และทำให้งานรับรางวัลนี้เป็นงานรับรางวัลที่เหมาะสม และไม่เกิดความไม่พอใจ และความเสียใจในส่วนใหญ่ของผู้ชมที่มาชมงานทำให้เกิดความเสียหายต่อสถานะของงานและทีมงานทำให้เกิดความไม่พอใจ และความเสียใจในส่วนใหญ่ของผู้ชมที่มาชมงาน คำถามนี้เป็นคำถามที่เหลืออยู่ในใจของผู้ชมทั้งหลายที่เห็นว่าการจัดงานนี้ไม่เหมาะสม และไม่เหมาะสม ทำให้เกิดความไม่พอใจ และความเสียใจในส่วนใหญ่ของผู้ชมที่มาชมงาน